สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยบริการที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดี หรือบางที่อาจจะกำลังใช้อยู่เลยก็ได้ ก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือ Buy Now Pay Later นะครับ ที่เราเห็นโฆษณากันเยอะมากจริง ๆ แทบทุกแพลตฟอร์มเลย ความสะดวกสบายแค่ปลายนิ้วแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เรามีข้อมูลจากบทความที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า กับดักซื้อก่อนจ่ายทีหลัง และวิกฤตเศรษฐกิจที่จะพาเราไปสำรวจในมุมที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันครับ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูว่าทำไมบริการนี้มันถึงแบบดึงดูดใจจังเลย และอะไรคือความเสี่ยงที่เราอาจจะมองไม่เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ ๆ เชื่อมโยงกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจด้วยครับ
ค่ะ คือความสามารถในการซื้อของได้เลยทันที แล้วค่อยๆทยอยจ่ายคืนทีหลังเนี่ย มันฟังดูดีนะคะ โดยเฉพาะกับพวกสินค้าจำเป็น หรือบางทีก็เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนบางอย่าง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความง่ายนี่เองที่อาจจะค่อยๆ พาเราไปสู่จุดที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดได้ค่ะ
นี้นี่ก็น่าจะเป็นความรู้สึกว่ามันคุ้มหรือเปล่าครับ ได้ของมาก่อนจ่ายเบาๆ สบายๆ มันเหมือนแบบทางลัดสู่การครอบครองเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากเลย ในบทความเขาเรียกว่ากับดักที่หนึ่งค่ะ ภาพลวงตาของความสามารถในการจ่ายและความคุ้มค่า คือตอนแรก ๆ ที่เริ่มใช้เนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะยังมีสตินะคะ มีวินัย คิดว่าคุมอยู่แหละ การเงินไว้จ่ายแต่ละงวดได้ แต่ว่าจิตวิทยามันทำงานค่ะ การจ่ายเงินจำนวนน้อยๆ ซ้ำๆเนี่ย มันสร้างความรู้สึกว่า เออ ฉันจัดการได้ มันทำให้เราประเมินความสามารถในการจ่ายของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง แล้วที่สำคัญเลยคือทำให้เรามองข้ามราคาเต็มที่ต้องจ่ายทั้งหมดไปเลยโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลยครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้นๆเลยนะเนี่ย ทีนี้ประเด็นถัดมาในบทความนี้สิครับ ที่บอกว่า ยิ่งเห็นแอป หรือผู้ให้บริการแข่งกันปล่อยกู้ง่ายๆ หรือกระตุ้นให้ใช้ BNPL มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีของเศรษฐกิจโดยรวมอันนี้จริงเหรอครับ
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ นี่คือกับดักที่ 2 การมองข้ามสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจค่ะ คือแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าการที่ผู้ให้บริการทางการเงินต้องพยายามอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภค ยืมเงินอนาคตมาใช้จ่ายในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนว่ากำลังซื้อจริง ๆ ในระบบเศรษฐกิจมันเริ่มฝืดเคืองหรือเปล่า คือคนอาจจะไม่กล้าใช้เงินสดก้อนใหญ่ ซึ่งมันอาจจะเป็นสัญญาณแฝงของเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัว หรืออาจจะนำไปสู่ภาวะถดถอยได้นะคะเพราะเศรษฐกิจไม่ดี รายได้ก็อาจจะไม่แน่นอน อาจจะลดลงหรือตกงานไปเลยก็ได้ แต่ว่าภาระผ่อนที่เราสร้างไว้เนี่ยมันยังเท่าเดิมนะคะ บวกกับค่าครองชีพอื่น ๆ ที่อาจจะสูงขึ้นอีกเช่น ดอกเบี้ยบ้านหรือเงินเฟ้อ มันยิ่งเพิ่มแรงกดดันทางการเงินแบบมหาศาลเลยค่ะ
โอ้โห เหมือนเป็นสัญญาณที่มันซ่อนอยู่ในความสะดวกสบายที่เราได้รับเลยนะครับเนี่ย
แล้วพอมันผ่อนง่าย จ่ายน้อยๆ มันก็มีโอกาสที่เราจะ จ่ายแพงกว่าซื้อสดโดยไม่ทันสังเกตด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่ในบทความยกตัวอย่างว่าของ 100 อาจกลายเป็น 110
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือกับดักที่ 3 การจ่ายแพงกว่าโดยไม่รู้สึกตัว คือแม้หลายบริการจะโฆษณาว่าดอกเบี้ย 0%แต่มันก็มักจะมีค่าธรรมเนียมแฝง ค่าดำเนินการ หรือเงื่อนไขอื่น ๆ ซ่อนอยู่ค่ะ หรือบางทีก็เป็นดอกเบี้ยจริง ๆ นั่นแหละ แต่พอคำนวณออกมาแล้วมันดูน้อยต่อเดือน แล้วอีกอย่างคือการซื้อด้วยเงินสดบางทีเราอาจจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มอีกด้วยซ้ำ แต่พอเราเห็นยอดผ่อนต่องวดที่มันต่ำมากๆค่ะ เช่นแค่หลักสิบหรือหลักร้อยต้นๆเนี่ย ความรู้สึกว่าถูกมันก็เข้ามาครอบงำเลยทำให้เรามองข้ามต้นทุนรวมจริง ๆ ที่ต้องจ่ายไปได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
แต่ก็น่าแปลกนะครับ ทั้งที่อาจจะรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายแฝง แต่ทำไมคนยังยอมจ่ายหรืออาจจะไม่ได้เอะใจตรงนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะความโปร่งใสของข้อมูลที่อาจจะไม่ชัดเจนเสมอไปนะคะ แต่ส่วนสำคัญเลยคือเรื่องจิตวิทยาอีกแล้วค่ะ ความต้องการที่จะได้ของเดี๋ยวนี้นะคะ มันมีพลังเหนือกว่าการคิดคำนวณผลประโยชน์ระยะยาวมากๆ ประกอบกับยอดผ่อนที่มันดูเล็กน้อย มันทำให้สมองเรารู้สึกว่า เออ คุ้มค่าแหละ กับความสุขที่ได้รับทันที มากกว่าจะไปกังวลกับเงินส่วนต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ต้องจ่ายเพิ่มในอนาคตนะคะ
อืม พอความรู้สึกว่าถูกและยังไหวอยู่ มันครอบงำแล้ว ผลที่ตามมาก็คงหนีไม่พ้นการซื้อเพิ่มถูกไหมครับ จากชิ้นเดียวเป็น 2 ชิ้น 3 ชิ้น แบบนี้มันก็ไหลไปสู่กับดักต่อไปเลยสิครับเนี่ย
ใจเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของคนเราเลยนะคะ พอรู้สึกว่าตัวเองยังจ่ายไหวอยู่ ก็มีแนวโน้มที่จะสร้างภาระเพิ่มขึ้น นี่คือกับดักที่ 4 ค่ะ วงจรการใช้จ่ายที่บานปลาย ความรู้สึกว่ายอดผ่อนรวมต่อเดือน ยังต่ำกว่ารายได้ หรือยังอยู่ในงบที่ตั้งใจไว้เนี่ย มันเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยค่ะ ให้เริ่มผ่อนสินค้าชิ้นอื่น ๆ เพิ่ม จากของใช้เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็อาจจะขยับไปเป็นของชิ้นใหญ่ขึ้น หรือว่าผ่อนหลาย ๆ รายการพร้อมกัน จนยอดหนี้รวมสะสมค่อย ๆ พอกพูน จากหลักร้อยเป็นหลักพัน จากพันเป็นหมื่น หรืออาจจะแสนได้เลยนะคะ โดยไม่ทันรู้ตัว คือจุดโฟกัสมันไปอยู่ที่ยอดจ่ายรายเดือน ไม่ใช่ยอดหนี้ทั้งหมดที่รออยู่ค่ะ
ฟังดูเหมือนค่อยๆ เดินลงบันไดไปเรื่อยๆ เลยนะครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันลึกแค่ไหน จนกระทั่ง ชนกำแพง ในบทความพูดถึงจุดที่เริ่มจ่ายไม่ไหว เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามาแทรก
นั่นคือกับดักที่ 5 ค่ะ การชนกำแพงทางการเงินค่ะ ชีวิตจริงมันไม่แน่นอนเสมอไปนะคะ อาจจะมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินก้อน อย่างเช่น ปัญหาสุขภาพ อุบัติเหตุ การตกงานหรือรายได้ลดลงกระทันหัน การที่เรามีภาระผ่อนที่ต้องจ่ายเท่าเดิมทุกเดือนในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ มันกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งขึ้นมาทันทีเลย ในแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากค่ะว่ามันเหมือนบริษัทที่ถูกบังคับให้จ่ายเงินปันผลให้นักลงทุนทุกเดือนแบบขาดไม่ได้เลย ซึ่งสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆ ภาระผูกพันแบบนี้มันลดทอนสภาพคล่อง และความยืดหยุ่นทางการเงินลงไปเยอะมากทำให้การรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ มันยากขึ้นอย่างยิ่งเลยค่ะ
โห นึกภาพตามแล้วรู้สึกอึดอัดเลยนะครับ การไม่มีพื้นที่หายใจทางการเงินนี่มันน่ากลัวจริง ๆ นะครับ แล้วพอสถานการณ์เริ่มคับขัน จ่ายไม่ไหว สิ่งแรกที่คนอาจจะคิดเพื่อเอาตัวรอดเฉพาะหน้าคือ ไปหาหยิบยืมจากที่อื่นมาโปะก่อน ซึ่งฟังเผินๆเหมือนจะเป็นทางออก แต่บทความบอกว่า นี่คือกับดักที่อันตรายมากๆเลย
อันตรายอย่างยิ่งเลยค่ะ นี่คือกับดักที่ 6 ภาพลวงตาของการแก้ปัญหาด้วยหนี้ใหม่ การไปกู้เงินก้อนใหม่ ไม่ว่าจะจากบัตรใบอื่น สินเชื่อส่วนบุคคล หรือที่แย่ที่สุดเลยก็คือหนี้นอกระบบ เพื่อเอามาจ่ายหนี้เก่าที่กำลังจะถึงกำหนดชำระเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เรารอดพ้นวิกฤตเฉพาะหน้าไปได้นะคะ เหมือนเป็นการซื้อเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการย้ายหนี้ค่ะ และส่วนใหญ่มักจะทำให้หนี้รวมเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าหนี้ก้อนใหม่มันก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมของมันเอง มันเหมือนกับดับไฟด้วยน้ำมันเลยค่ะ หวังแค่ว่าเดือนหน้าฟ้าจะเปิดรายได้จะดีขึ้น ซึ่งมันเป็นการเดิมพันกับอนาคตที่เสี่ยงมากๆค่ะ
มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริง ๆ เลยนะครับ ด้วยความหวังลมๆแล้งๆ และถ้ายังเดินในเส้นทางนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ยอมหยุดไม่ยอมแก้ที่ต้นเหตุ มันก็จะนำไปสู่จุดสุดท้าย ที่น่ากลัวที่สุดในบทความ
ค่ะ กับดักที่ 7 วังวนหนี้สินทบต้น และความพินาศทางการเงิน การกู้หนี้ใหม่มาโปะหนี้เก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันไม่ต่างกับการหมุนเงินในแชร์ลูกโซ่ส่วนตัวเลยค่ะ จากหนี้แค่เจ้าเดียวก็กลายเป็นหลายเจ้า จากยอดหลักหมื่นทบไปเป็นแสน และอาจจะลามไปถึงหลักล้านได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่หยุด หนี้มันจะขยายตัวเร็วมากเหมือนดอกเห็ดพิษเลยค่ะ และที่น่ากลัวคือมันไม่ได้หยุดแค่หนี้จากการซื้อของเล็กๆ น้อยๆ อีกต่อไปแล้ว มันเริ่มลามไปกระทบสินทรัพย์ใหญ่ ๆ เช่น บ้าน รถยนต์ จนถึงจุดที่ไม่สามารถจ่ายคืนได้จริง ๆ นำไปสู่การถูกยึดทรัพย์ ฟ้องร้อง หรืออาจจะถึงขั้นล้มละลายได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นของทั้งหมดนี้อาจจะมาจากแค่การผ่อนของราคาไม่กี่พันบาท ด้วยความคิดว่าจ่ายไหวในวันแรกเท่านั้นเองค่ะ
โห เป็นภาพที่น่ากลัวมากครับ จากความสะดวกสบายเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นหายนะทางการเงินไปได้เลย แต่ในบทความก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้างนะครับ มีกรณีตัวอย่างของคนที่เกือบจะตกไปถึงกับดักสุดท้าย แต่มีคนช่วยชี้ทางให้ทัน เขาได้รับคำแนะนำให้ทำอะไรบ้างครับ ถึงรอดมาได้
หัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาตามกรณีตัวอย่างนะคะ คือการยอมรับความจริงแล้วก็หยุดสร้างหนี้เพิ่มทันทีค่ะ ต้องตัดใจเลย หยุดการใช้จ่ายด้วยการผ่อนทุกชนิด แล้วก็เผชิญหน้ากับสถานการณ์ จากนั้นคือการระดมเงินสดทุกวิถีทางเพื่อปิดหนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ ซึ่งในเคสนั้นมันหมายถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่เลย คือการขายสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่ของที่ผ่อนมานะคะ แต่รวมถึงสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มีค่าที่พอจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็ว ในตัวอย่างคือทองคำที่สะสมไว้ แม้จะเสียดายแค่ไหนก็ตาม แต่มันคือการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนะคะ ต้องยอมเสียสละบางอย่างเพื่อหยุดเลือดที่มันไหลไม่หยุด ดีกว่าปล่อยให้มันลุกลามจนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย เป็นบทเรียนราคาแพงเพื่อซื้ออนาคตทางการเงินกลับคืนมาค่ะ
การตัดสินใจขายสินทรัพย์ที่เรารักเพื่อมาใช้หนี้คงเป็นเรื่องที่ยากมากทางความรู้สึกเลยนะครับ และผลลัพธ์หลังจากที่เขาทำตามคำแนะนำนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผลลัพธ์น่าทึ่งมากค่ะ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไป เขาก็สามารถปลดหนี้ได้หมดเลยนะคะ และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ สภาพจิตใจของเขาดีขึ้นมาก มีความสุขกับชีวิตมากกว่าตอนที่ยังพยายามหาเงินมาหมุนจ่ายหนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ
จริงเหรอครับ การไม่มีหนี้มันส่งผลต่อความสุขได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีผลอย่างมากเลยค่ะ ความเครียดจากการเป็นหนี้นี่มันกัดกินความสุขแล้วก็พลังชีวิตเรานะคะ การปลดหนี้ได้มันเหมือนการยกภูเขาออกจากอกเลยทำให้รู้สึกเป็นอิสระ มีสมาธิมากขึ้น พอจิตใจปลอดโปร่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้ ก็มีแรงมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำงานหาเงิน หรือใช้ชีวิตในด้านอื่น ๆ ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
กลับมาที่มุมมองของผู้เขียนบทความต้นทางนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะมีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยว่า ทางที่ดีคืออย่าไปยุ่งกับบริการ BNPL เหล่านี้เลยจะดีกว่า เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจ แล้วก็อนาคตเรื่องรายได้ของเราก็ไม่แน่นอนด้วย
เป็นมุมมองที่เน้นความปลอดภัยทางการเงินขั้นสูงสุดเลยค่ะ เขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากนะคะ คือความรู้สึกตอนสิ้นเดือนของคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่รอรับเงินปันผลจากการลงทุน กับอีกกลุ่มคือคนที่รอใบแจ้งหนี้ที่ต้องจ่าย ความรู้สึกมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยค่ะ กลุ่มแรกคือมีความหวัง มีความอิ่มเอมใจ อยากให้ถึงสิ้นเดือนไวๆ ส่วนกลุ่มหลังคือความกังวล ความกดดัน เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวก็ต้องหาเงินมาจ่ายอีกแล้ว นอกจากนี้การมีรายจ่ายคงที่จากการผ่อนทุกเดือนเนี่ย มันยังล็อกเงินส่วนนั้นเอาไว้ทำให้เราเสียโอกาสที่จะนำเงินไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่า เช่น เอาไปลงทุนให้มันงอกเงย หรือเก็บเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเหมือนผู้เขียนจะมองว่าหนี้ทุกชนิดคือสิ่งไม่ดีที่ควรหลีกเลี่ยงไปเลย แต่ในบทความก็มีการแตะเรื่องหนี้ดีกับหนี้เสียไว้ด้วยใช่ไหมครับ มันพอจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างไหมครับ
มีการแยกแยะไว้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ช่วยสร้างสมดุลกับมุมมองที่ค่อนข้างเข้มงวดนั้นนะคะ แหล่งข้อมูลมองว่าหนี้ไม่ได้แยกไปทั้งหมด ต้องดูที่วัตถุประสงค์ของการก่อหนี้ค่ะหนี้ดีก็คือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต อย่างเช่นการกู้เงินมาลงทุนทำธุรกิจ หรือซื้อสินทรัพย์ที่คาดว่าจะสร้างกระแสเงินสด กลับมาได้มากกว่าภาระดอกเบี้ยที่จ่ายไป ส่วนหนี้เสียก็คือหนี้ที่เกิดจากการบริโภค ใช้แล้วหมดไป ไม่ได้สร้างรายได้เพิ่ม โดยเฉพาะสินค้าฟุ่มเฟือย หรือสิ่งของที่ไม่จำเป็นจริงๆหนี้ประเภทหลังนี้แหละค่ะ ที่ผู้เขียนเน้นย้ำว่าควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด เพราะมันมีความเสี่ยงที่จะนำไปสู่กับดักทั้ง 7 ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังเนี่ย แม้จะดูน่าดึงดูดใจมากๆ ด้วยความสะดวกสบายจ่ายน้อยๆ แต่เบื้องหลังมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่หลายชั้นเลยนะครับ ตั้งแต่การทำให้เราจ่ายแพงขึ้นโดยไม่รู้ตัว การมองข้ามสัญญาณเตือนทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงการเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรหนี้สินที่อาจจะควบคุมได้ยาก โดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจมันผันผวนและอนาคตไม่แน่นอนแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วมีอีกมุมหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ในเมื่อเศรษฐกิจมันมีความไม่แน่นอนสูง การที่เราเลือกที่จะบริโภควันนี้ โดยใช้รายได้ในอนาคตที่ยังไม่แน่นอนมาเป็นหลักประกันเนี่ย มันกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือพฤติกรรมของเราต่อความเสี่ยงในด้านอื่น ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ คือความง่ายในการได้ของมาครอบครองทันที มันอาจจะกำลังปรับสมดุลในใจเราให้เอนเอียงไปทางการแสวงหาความพึงพอใจระยะสั้นมากขึ้น แล้วก็ลดทอนความสำคัญของการออม การลงทุนหรือการวางแผนระยะยาวลงไป แม้ว่าพื้นฐานทางการเงินของเราอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงพอที่จะรองรับความเสี่ยงนั้นเลยก็ได้ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราควรจะกลับไปทบทวนตัวเองดูนะคะว่า ความสะดวกสบายในการใช้จ่ายวันนี้เนี่ยกำลังส่งผลต่อการตัดสินใจและอนาคตทางการเงินของเราในระยะยาวอย่างไรบ้างค่ะ